ข้อมูลสำคัญที่เราต้องรู้ สงครามในอิสราเอลได้ส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันและราคาทองคำอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จากสถานการณ์สงครามอิสราเอลและปาเลสไตน์ ราคาน้ำมันดิบเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าสิบ ดอลลาร์ หลังจากที่มีการโจมตีทำให้มีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการส่งออกน้ำมัน ผลักดันราคาทองคำและเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้น นอกจากราคาน้ำมันและราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นแล้ว ความไม่แน่นอนในสงครามนี้ยังทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วย รวมไปถึงตลาดหุ้นฟิวเจอร์ของสหรัฐอเมริกา มีการขาดทุนเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เงินสกุลเยนยังคงเป็นที่หลบหนี้ที่นักลงทุนต้องการ และมีแนวโน้มเพิ่มมูลค่าสูงขึ้น ในขณะที่นโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ยังคงเบี่ยงโครงสร้างดอกเบี้ยในระดับที่สูงเช่นเดียวกัน น้ำมันและทองคำที่ลดลงจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตึงตัวทั่วโลก และเสี่ยงทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น และประสบปัญหายาวนานขึ้น ซึ่งทำให้นักลงทุนต้องระมัดระวังในการลงทุนในตลาดในช่วงระยะเวลานี้ สงครามนี้ไม่เพียงแต่มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและการเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นความขัดแย้งที่อาจจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางนโยบายทางการเงิน และเพิ่มความไม่แน่นอนในตลาดโลก บทสรุปผลกระทบทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร มาติดตามอัปเดตสถานการณ์ได้ที่ waytnews ครับ